สมองเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายหากสมองได้รับการดูแลรักษาที่ดีย่อมเป็นผลดีต่อสุขภาพของคนคนนั้นโดยหลักการทำงานของสมองมีใจความสำคัญอยู่ที่เซลล์สมองที่มีอยู่กว่า10,000แสนล้านเซลล์สมองและในแต่ละเซลล์จะมีเส้นใยประสาทติดต,ต่อกับเซลล์สมองอื่นเป็นหมื่นๆเส้นใยโดยการทำงานของเซลล์สมองจะมีเยื่อไมอิลินซึ่งเป็นเยื่อไขมันที่ห่อหุ้มแอคซอน ทำให้หนาขึ้นส่งผลช่วยข้อมูลสามารถสรงผ่านได้เร็วขึ้นโดยยืดระยะทางการเหนี oh. <S <S ่ยวนําของประจุไฟฟ้าโดยการกระโดดจากปมหนึ่งไปอีกปมหนึ่งซึ่งจะทําให้การถ่ายเทประจุไฟฟ้าไปได้ไกลมากขึ้นในเวลาเท่าเดิมมีความเร็วได้ถึง120เมตรต่อวินาทีกล่าวคือทําให้เซลล์สมองมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองและปัจจุบันด้วยสภาวะอันหลากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นอายุ วิธีการดําเนินการใช้ชีวิตทําให้สมองเราทํางานหนักทุกวันเราจึงต้องบํารุงรักษาสมองของเราให้ว่องไวฉลาดปราดเปรื่องไปนานๆใครที่เริ่มหลงหลงลืมๆทั้งที่ยังหนุ่มยังสาวต้องรีบดูแลสมองของคุณโดยด่วนอัลเลทัยคือทางลัดที่จะช่วยตอบโจทย์ในการบํารุงและกระตุ้นสมองเพื่อให้สมองคงทํางานอยู่อย่างมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดด้วยคุณสมบัติจากสารสกัดอันทรงคุณค่า อาธิบาโคป้ามอนเนอรี่เอ็กซ์ทรซึ่งมีสารซาโปนินบาโคไซด์ a อเอ B 20%ที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์สมองมีผลกระตุ้นความจำและการเรียนรู้ช่วยให้เด็กมีการพัฒนาการทางด้านสมองและสติปัญญาการเรียนรู้ดีขึ้นและยังมีฤทธิ์ในการป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ประสาทยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีนซึ่งสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในกลุ่มผู้สูงอายุได้อีกด้วย ซอยโปรตีนไอโซเลตหรือโปรตีนจากถั่วเหลืองช่วยให้เพิ่มสมรรถภาพให้สารสื่อประสาทนิวโรท r a n ส m i เ t อร์ ter, ทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นช่วยกระตุ้นการเกิดสารโดพามีนซึ่งช่วยทำให้สมองตื่นตัวและสามารถเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารได้ดีขึ้นโคลีนไบตาสเตเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีนมีหน้าที่กระตุ้นความจำของสมองน้ำมันปลาประกอบด้วย1 กรดไขมันโอเมก้า3แบ่งออกเป็น EPA และ DHA เป็นหลักและ2กรดไขมันโอเมก้า6โดยอเลทัยจะเน้นเฉพาะน้ำมันปลาที่มีส่วนประกอบของ DHA สูงซึ่ง DHA นั้นมีความสำคัญในการเพิ่มเยื่อไมอีลินในเส้นประสาทให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการส่งกระแสไฟฟ้าในเซลล์ประสาทให้ดียิ่งขึ้น L- อ y ไทโ i ซ e เป็นสารสื่อประสาทที่มีความสำคัญลำดับต้นๆ โดยจะกระตุ้นการทำงานของฟีนิลอะลานีในการส่งเสริมการทำงานของต่อมใต้สมองกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนช่วยให้อารมณ์ดีคลายความเครียดฟื้นฟูความจำแอลทีอ i n านีเป็นกรดอะมิโน,โนที่มีส่วนช่วยในการจดจำโดยมีกลไกการทำงานสองส่วน 1. 1. ืกระตุ้นการผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟาซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองที่กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เปลียนรู้และจดจำได้อย่างรวดเร็ว 2. ผลิตกาบาสารอาหารที่ทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทประเภทยับยัง้งโดยกาบาจะทำหน้าที่รักษาสมดุลสารเคมีในสมองที่ได้รับการกระตุ้นให้เข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและนอนหลับสบายเบต้ากลูแคน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในการป้องกันระบบประสาทและเซลล์สมองจากความเครียดทอรีนเป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและระบบประสาทนอกจากนี้ยังมีวิตามิน B1 b น B1 2ซึ่งเป็นกลุ่มวิตามินที่สำคัญในการขับเคลื่อนระบบประสาทและเซลล์สมองอีกด้วยอเลไท จึงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยุคใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้การสร้างความจำรักษาความจำรวมถึงช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสียหายหรือเสื่อมสภาพให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้นอเลไท